สวัสดีค่ะมาพบกับรายการอ้วนพากิน
ค่ะ วันนี้น้องแกนจะมากินอะไรคะ
หอยชีสค่ะ
โอเคค่ะยินดีต้อนรับหอยชีสเลยไหมคะ
ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
นี่จ้าถึง
นี่ค่ะ
นี่นะคะ
หอยชีสของเรา
ค่ะ หอยตัวใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้เป็นหอยอะไรเหรอคะ
ฮะไม่รู้ค่ะ
<laughs> ไม่รู้ค่ะ ใครเป็นคนทำให้น้องแกนคะ
คุณแม่จอยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาชิมฝีมือคุณแม่จอยกันเลยนะคะ
ตัวนี้ค่ะ
โอเค โชว์ก่อนค่ะ
นี่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวนะคะ เรามาแกะกันนะคะ
โอ้ ต้องควักลงไปข้างในเลยนะคะ
ค่ะ ต้องควักก่อนนะคะ อันนี้น้องแกนล้างมือสะอาดแล้วใช่ไหมคะ
ล้างมือสะอาดแล้วค่ะ
ค่ะ ห่างไกลโควิด -19 นะคะ
ค่ะ กินเลย
ค่ะ เต็มปากมากเลยค่ะ รสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติ มัน <laughs> ไม่ถูกค่ะ
หอมชีสหอมเนยไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ไหนลองดมดูนะคะ จริงๆด้วยค่ะ
อร่อยมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ต้อง ยกนิ้วให้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าใช่ไหมคะน้องแกน
ใช่แล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเรานะคะ บ๊ายบาย